เบิ่งภูเขาทิวทัศน์ ยามแลง ฟากวัด ภูใกล้ๆภูก็ได้พู้นน่ะ ฝั่งนี้บ่มีตะเว็น เจ้ามาก็กำลังมาแต่อั่นไร่แต่นาขี่มอไซค์มา ฝั่งภู ลงจากภูมาใหม่ใหม่ ภูเขา ภูนี่ยาวเลย อ้อมเลย ว่า ประมาณห้าโมงกว่า ทิวทัศน์งาม เก็บมาฝาก ทำไมกำลังมีดอกเนาะ แต่มันค่ำเร็วบ่เห็นชัด มันค่ำโพด ยามแลง คนละฟากทาง บ่มีแสงแดด ปิดอึมครึม ภูอ้อมหมู่บ้านเลย บ้านอยู่กลาง ใบยางกำลังป่ง มันหล่นคักเด้อหั่นใบยางบาดนี้ โอ้ ดอกไม้ก็งามเลย ฝนตกสองมื้อซ้อน ตกเมื่อคืน ลมพร้อมต้นไม้ล้มบักหลายต้น เมื่อคืน ยามแลง มาแต่ไปหาหมอ บ่สำบาย ฝนตกไม้ล้มทับทางวัน ไปหาหมอหมอเอายาพาราให้ งึดหลาย โอ้ สมบ่ไปแล้วอย่าพลายกัน งามทิวทัศน์ป่ายาง ส่งคลิปสุดท้ายก่อนที่ค่ำ ก่อนที่กินข้าวแลงของอ้าย ลงคลิป ไปยามแลง ป่ายางงาม เป็นแถวดีเด้อป่ายางเนาะ ปลูกดีนะแน่นอนอยู่ปลูกยางเป็นแถวเรียบร้อย ปลูกเรียบร้อยดี ยางกันมันแพงกับใครอยู่เด้เนาะ ราคาถูกกว่าเว้ยสิบกว่าบาทมันเลย เห็นแต่เขาเจ้าขานนะให้ เจ้าก็ปุ๋ยเจ้าก็หยังแหน่เนาะ ขนาดปลูกในวัดก็ยังราคาบ่ดีอยู่